Injecting Calixium particles. Pilot sync rate stable.
กราบสวัสด
Mind bridge initiated.
ี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเจเจ
Eliminate all mercenaries in the Sky Fortress.
ก็วันนี้อยู่เกม Mecha Break นะครับนะ แล้วก็
The first squad to eight kills wins the round.
มาฝึกเล่นนารุคามิแล้วเป็นเกมแรก เลยแบบ
Secure two out of three rounds of attack to suppress the enemy forces.
เพิ่งลองเล่นเลย นะครับนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไม่ปกติผมจะเล่น Aquila นะครับ Heavy Snipe นะ แต่ว่าลองมาเล่นอารุนารุคามิก่อนเลยนะครับ ซึ่งไม่น่าจะรอดดูจากทรงแล้วนะครับ แล้วเจอด่านที่ โอ้โห เล่นยากด้วย ด่านแคบๆที่ผมไม่ถนัดเลยจริงๆ Combat Area นะครับ Eliminate ศัตรูแปดคน ด่านที่แบบตาย
Narukami,
จัดการ ศัตรูให้ครบแปดคนนะครับนะ
game on.
แล้วเล่นนารุคามิที่เพิ่งเคย
Narukami, moving in to provide cover.
เล่น ขอนอกระยะยิง
Objective.
เป็นสไนนอกระยะยิง
Neutralize all hostile strikers and swiftly conclude the operation.
Optical camo drone will soon go fire control.
System unlocked.
อาริสเนตว่ะ
Drone deployed.
มันซูมได้แค่ไหน โอเค ซูมได้ดี
Assist.
นี่ อันนี้ในเจอแบบในระยะยิง เน้นยิงสนับสนุนแล้วกันนะ ครับ
Sky Raider here. The sky is ours.
ยิงให้น้อยที่สุด
Assist.
Oh, is that all you got? Stay out of it next time!
เดี๋ยวจะไล่บางๆก่อน อย่างเงี้ย บางๆอย่างเงี้ย โอ้ย ไม่โดน อีกอย่างหนึ่งนารุคามิผมไปลองมาก็คือ โอ้ โห
Enemy down. Drone deployed. Weapon not ready.
อื ม
Tricera, holding down the front.
เหลือสองคน โอเค ตายไปแล้ว ผมด่านนี้ต้องยิงสนับสนุนอย่างเดียว
Drone deployed.
ว่าล็อกเป้ายากปล่อยให้ฟอลคอนเขาจัดไป
Drone down.
อ่า
Assist.
เรียบร้อย <laughs> โอเค พอนี่คือฝึกเล่นเลยนะ แบบไม่มีความรู้อะไรมาก รู้แค่ว่า skill ใช้ยังไง
Landing.
Narukami, moving in to provide cover.
แล้วก็ ผมหาระยะยิงที่ปลอดภัยก็ พอ
The new round has begun.
เออ กูมาผิดที่ปะวะ
Optical camo drone will soon go offline. Fire control system unlocked.
โอเค ขอไกลๆตัวไกล
Drone deployed.
ขออนุญาตวางโดรนแบบแปลกๆหน่อยกัน
Assist.
ตัวสแกนเนอร์
Optical camo deactivated.
แล้วก็วางโดรนแบบนี้
Drone deployed.
แล้วก็จะอยู่ในระยะโดรนแบบนี้แล้วกัน
Drone down.
Welkin, ready to pick off some stragglers.
โอเค แต่แย่หน่อยแค่ อ้ายมึงมาทำอะไรตรงนี้วะ พี่ อืม ไหน ว่าผมอาจจะอยู่ผิดตำแหน่งว่ะ มองไม่เห็น
Optical camo deactivated.
โอเค
Drone deployed.
หาเหยื่อก่อน
Drone down.
Hurricane, coming in to draw enemy fire.
Drone down. Drone deployed. Weapon not ready. Drone down.
นั่นแน่ ไอ้นี่ตาม
Drone deployed.
ตามยังไงก็ตามไม่เจอหรอกครับ แต่ว่าข้อเสียคือไม่ได้ยิงชาวบ้านเลย ต้องมาเคลียร์ก่อน โอเค ผมอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ในแผนที่นอกระยะศัตรูนะ ผม
Weapon not ready. Drone deployed. Drone deployed.
วางโดรนตัวที่สองและเตรียม เตรียม ไปแล้วหนึ่ง
Enemy down.
Welkin. Ready to pick off some stragglers.
ไปแล้วสอง
Double kill.
คุณอาจจะงงว่าทำไมผมวางไว้หลังไอ้ตรงนี้ เพราะว่ามัน มันยิงทะลุ ได้ยังไงล่ะ
Sky Raider here. The sky is ours.
Drone down. Drone recalled.
Hurricane, coming in to draw enemy fire.
โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ
Optical camo deactivated.
Give it hell!
<laughs> บินเหรอพี่ พี่บินเหรอ ไป กลับบ้านไป
Victory!
ยิงปิดงานบางๆอย่างนี้ เอาจริงนะผมฝึกเล่นนะ ฝึกนี่คือเกมแรกนะ แต่มันออกมาดูดีจังวะ อันนี้ อันนี้ยิงนอกระยะนะ
Enemy down. Enemy down.
Welkin.
M V P.
เนาะเดี๋ยวเป็น เอ็ม วี พี เหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
Narukami is more than just a weapon.
เลย โอเค มา เดี๋ยวเล่นแค่เกมเดียวพอ เดี๋ยวเล่นไปมากกว่านี้แล้ว เดี๋ยวมันจะกากลง <laughs> เดี๋ยวไปฝึก ไปลงโหมดฝึกก่อนดีกว่านะครับนะ นารุคามิ นะครับนะ ลองเราเราไปลองโหมดฝึกก่อนนะครับนะ โอเค อันนี้เท่าที่ผมความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะไม่ก้าวก่ายสอนไอ้คนเก่งๆนะครับนะ แต่พอมีทริคเล็กๆน้อยๆในระดับหนึ่งนะ โอเค อันนี้คือโหมดฝึกนะครับพอเข้ามา อันนี้นี่ความรู้ของคนเล่นใหม่ แบบเพิ่งเล่นเกมแรกเมื่อกี้นะ แล้วมายังมาสอนเงี้ยหน้าด้านชิบหายเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอตัวสปอนก่อน อ่ะ อย่างตัวบางๆอย่างซับ นารุคามินะครับ มาก็มีง่ายๆ ไม่ดีมีแล้ว คือมีปืนนะครับ มายิงธรรมดาฟิวๆอย่างนี้นะครับมา แล้วก็โหมด sniper ยิงแบบชาร์จ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับนะ มีโดรนปล่อยออกมาแล้วเราจะล่องหน
Drone deployed.
มีระยะการทำการในระดับหนึ่ง
Optical camo deactivated.
ประมาณนี้ นะครับ คร่าวๆ น่าจะขยับหน่อยประมาณไหนวะ
Optical camo activated.
กี่บล็อกวะหนึ่งสองสามสี่บล็อกนะครับ อาจจะสี่เมตรนะเดาๆนะ ประมาณนี้ แล้วถ้าออกจากนั้นก็ จะ
Optical camo deactivated.
ระบบ พรางตัวก็จะหายไปนะครับนะ แล้วก็ถ้าออกจากระยะกว่านี้อีกโดรนจะปิดทำการ
Drone recalled.
แล้วกลับมาที่เดิมนะครับ ประมาณนี้ อ่า ก็นารุคามิผมว่าเทคนิคการเล่นคือคุณต้องมีแผนในหัวว่าต้องทำอะไรนะ <laughs> แล้วก็คุณสามารถใช้โดรนตอนพุ่งไปก็ได้นะครับ เพื่อหายตัวชั่วคราวนะครับนะ
Drone deployed.
อ่า ไว้หนีอะไรหายตัวชั่วคราว
Optical camo deactivated.
ทิ้ง ทิ้งทิ้งเป็นระยะระยะก็ได้ครับนะ เพราะมันมีระยะ เอ่อ ทำการให้เราล่องหนใช่ไหม เวลาเอาไว้หนีฟอลคอนอย่างที่ผมหนีนะครับนะ แต่ จริงๆผมก็หนีมั่วๆซั่วๆ
Optical camo deactivated.
เมื่อเข้าระยะที่เหมาะสมคุณก็ใช้ grappling นะครับนะ grappling ไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปเกาะตรงไหนก็ได้ เกาะพื้นเกาะอะไรก็ได้ที่มันเกาะได้มันจะล่องหน แต่ถ้าคุณลั่นกระสุนมาปุ๊บ ระบบนี้ก็ระบบพรางตัวก็จะปิดทำงานทันที เพราะฉะนั้น grab นี่น่าจะเหมาะกับการไปยึดติดสักที่หนึ่ง แล้วก็วางโดรน
Drone deployed.
นะครับนะ เพื่อให้คุณยังล่องหนอยู่นะครับนะ อ่า เพื่อยังให้ล่องหนอยู่ต่อ จะได้ยิง ยิงแล้วก็ไม่เปิดเผยตำแหน่ง เอ้ยมันก็ยังเปิดเผยตำแหน่งอยู่นี่หว่า เพราะมันติดแก๊ปใช่ไหม แต่ต้องปลดแก๊ปก่อน อ๋อไม่เกี่ยวแล้ว ลั่นเมื่อไหร่ก็เปิดเผยตัวเมื่อนั้น ฉะนั้นไม่เหมาะ <laughs> ไม่เหมาะ ไม่เหมาะอ่ะ อาจจะไม่เหมาะแค่แปะ วางโดรน อาจจะยิงสักนัดหนึ่งแล้วก็หนีไปเลย หรือไม่ก็ไม่ยิงนะครับว่าปล่อยตัวออกจากโดรนย้ายตำแหน่ง อะไรก็ว่าไป
Stabilizing.
เล่นไปวางแผนไปนะครับนะ ซึ่งมันก็ดูยากๆหน่อย ขอโหมด เอ๊ะแต่โหมด sniper เราไม่ล่องหนใช่ไหม แต่โหมดนี้ล่องหน หรือว่าผมวางโดรนอีกตัวก่อนดิ
Drone deployed.
อ๋อไม่เกี่ยว เดี๋ยวขอ ก็ไม่นี่หว่า แสดงว่าโหมด sniper อาจจะไม่ล่องหนนะ ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าโหมดยิงธรรมดาอย่างเงี้ย โอเค เปิดเผยตำแหน่ง ซึ่งไม่ดีนะครับ ไม่ดีมาก เป็นอะไรที่ไม่ดีมาก ฉะนั้นก็พึงระวังนะครับว่าอย่าใส่ใช้โหมดไอ้นี่ ใช้โหมด sniper ในการยิงแบบหลอยนะครับนะ โอเค อีกอย่างหนึ่งที่เกม ไม่ได้บอกไว้หรือศึกษาเอง
Optical camo deactivated.
ถ้าผมวางโดรนอย่างนี้ อ่า วางโดรนอย่างนี้
Drone deployed.
อ่า ประมาณนี้ มันจะมีโดรนตัวหนึ่งที่ไม่น่าจะ
Optical camo deactivated.
ยิงโดรนไหม เดี๋ยวขออนุญาตวางใหม่ เอา เอางี้ดีกว่า วางให้มันติดติดกันเลยดีกว่า จะได้ง่ายๆนะครับนะ
Drone deployed.
อันนี้ โอเค นี่นี่มันอยู่ตรงนี้กันนะ แล้วก็ยิงเป้า นะ อันนี้ล็อกเป้าก่อนนะ เดี๋ยวเขาดูคุณดูนะ โดนปะวะ ไม่โดนเว้ย หรือว่าคุณเล็งไม่โดนนี่ น่าจะประมาณ มันทะลุได้วะ <laughs> มันทะลุได้ <laughs> ใช่ไหม มันยังโดนอยู่ใช่ไหม แต่ว่าอาจจะเบาลงมั้ง
Unavailable.
เออ มันยิงทะลุได้ในระดับหนึ่งครับ นะ ประมาณนี้ แล้วก็ไอ้โหมดยิงแบบปกติที่ว่าเนี่ยครับนะ มันสามารถยิง ถ้าคุณไม่เน้นล็อกเป้านะ คุณยิง แล้วคุณลาก ไอ้เลเซอร์ ถ้าคุณลากแม่นพอนะ เออ คุณจะเห็นว่าเลเซอร์ชั้นแรกที่ยิงไปเป็นตัวหลอกได้ แต่หากรุณายิงมุมที่มันโอเคกับชีวิตหน่อยนะ ไม่งั้นมาเปิดเผยร่างต้นของเรานะครับนะ หาแอบแอบมุมยิงอ่ะนะ ตราบใดที่คุณล็อกเป้าอ่ะ แหมผมอาจจะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำนะ เหมือนยิงหลอก เอ่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออคุณทำไปเลย เนี่ย ถักถากก็ได้ ยิงหลอก <laughs> ยิงปาดเงี้ย ถ้าคุณแม่นพอเหมือนกระสุนหลอกได้นะครับนะ เอาไว้ยิงหลอก แล้วค่อยยิงจริงก็ได้ แล้วแต่จะเน้นควิกยิงหรืออันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถแต่ละคนละนะครับ บางครั้งก็มันก็ไม่จำเป็นหรอกนะ คุณอาจจะยืนยิงโง่ๆแบบเกาะกำแพงเกาะอะไรไปยืนยิงไม่ต้องอะไรลูกเล่นอะไรขนาดนี้นะครับนะ แต่ถ้าเทคนิคสูงๆผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับนะ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับนะแล้วก็ควิกยิงแล้วก็ย้ายที่อะไรก็ว่าไป
Optical camo deactivated.
อาจจะยิงหลอกๆก่อน เพราะว่าให้ให้ให้มันงงๆ ยิงให้มันงงๆ เพราะส่วนใหญ่ถ้าเจอ sniper ด้วยกันอย่างผมเนี่ย ถ้าผมเล่น Aquila นะ ผมจะดูลำแสงที่ยิงมาก่อนเลย อีกอย่างหนึ่งผมเป็นประเภทชอบยืนนอกระยะอยู่แล้วนะครับ อาจจะข้อเสียคือยิงไม่ค่อยแม่น แต่ว่าถ้าเห็น sniper ฝั่งตรงข้ามแล้วลำแสงอยู่ไหน ผมก็ส่องจากระยะไกลเหมือนกันแหละนะครับนะ ยิ่งเป็นนารุคามิที่ค่อนข้างจะอยู่กับที่ด้วยนะครับนะ การยิงหลอกก็ถือเป็นเรื่องดี แล้วค่อยยิงจริงก็ว่าไปอย่าง อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับ เทคนิคแต่ละคนนะครับ skill สามไม่มีอะไรมากก็วางโล่เยเวลโล่อะกลางอาณาเขตเพื่อล่องหนในระยะนะครับ ออกนอกระยะก็หมดประสิทธิภาพนะครับ ก็ใช้ได้ แล้วก็ใช้กับเพื่อนได้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับนะ อาจจะเหมาะกับเล่นโหมด extraction นะครับขนของออกไว้ซุ่ม ยิง
Optical camo deactivated.
นะครับนะ โอเค ประมาณนี้มั้ง มันก็คงไม่มีอะไรมั้งนะพวกนี้เล่นง่ายๆ มี สลิงเกาะ เกาะให้ถูกนะครับ อย่างที่ผมเกาะในคลิปในตอนต้นก็ได้เกาะมัน
Stabilizing.
ไอ้พวกช้างแง่งช้างง่อนอะ <laughs> ไปเกาะอยู่ใต้นั้นก็โอเคดีนะครับนะ อย่างฟาลคอนมันต้องบินสูงและยิงจากแนวที่สูงใช่ไหมไม่ได้เปรียบถ้ามีมีช้างแง่นอยู่ข้างบนนะผมไปเกาะเหมือนแมงมุมอย่างนั้นอ่ะ เออ แล้วก็ส่องยิงนะครับนะ ก็โอเคไหม เสียงเดียว เสียงเดียวมันไม่ได้ออกแบบระบบมาไปเกาะจองช้างง่อนไอ้ด้านใต้แล้วมันไม่กลับหัวให้ด้วยนะ ถ้ากลับหัวให้ด้วยผมก็ว่าโอเคอยู่นะ นะครับนะ เพราะว่า ยิ่งมีมุมที่ให้ศัตรูเห็นเราน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะสำหรับนารุคามิ เสียดายมันกลับหัวไม่ได้ไง มุมบางมุมมันกลับหัวไม่ได้ มันจะยึดติดแบบไอ้นี่เลย โอเค ประมาณนี้มั้งคงไม่ได้โม้อะไรมาเมื่อกี้ผมก็เล่นตัวนี้ไม่เก่งนะครับ แล้วก็เพิ่งเล่นเกมแรกเมื่อกี้นะครับ และ ตะบี้ตะบันมาสอนนะครับ ก็อย่าไปเชื่อมากนะครับ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับนะ
Drone deployed.
แค่ผมมาบอกอะไรงี้ มาบอกแบบเพิ่งรู้ว่า มันยิงแบบนี้ได้ไง นะ มันยิงแบบนี้ได้แค่นั้นแหละ แต่แค่เราต้องลากเมาส์แบบ ลากเมาส์แบบ อย่างเงี้ย ให้มันโดนแค่นั้นเอง ไว้ยิงหลอกได้ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกอยู่ในตำแหน่งที่ ไม่เห็นตัวเราเป็นหลักนะครับนะ เออ ไม่เห็นตัวเราเป็นหลัก ถ้าเห็นตัวเราเป็นหลักแล้ว มันยิงแล้ว มันเปิดเผยตัวนะครับนะ อะไรประมาณจริงๆไม่ต้องทำก็ได้
Optical camo deactivated.
นะครับนะ แล้วก็ อีกอย่างนึงที่
Drone deployed.
คือ มันยิงทะลุได้แค่นั้นเนี่ย เนี่ย <laughs> มันยิงทะลุได้แค่นั้นเลยที่มันมี ซึ่งผมก็น่าจะลองในส่วนของในคลิปไปแล้วใช่ไหมที่เอาวางไว้หลังตึกเล็กๆนะครับ แล้วก็ยิงมันก็มีลูกปืนออกมาเหมือนกัน นะครับนะ ซึ่ง โอเค คุณไม่จำเป็นต้องวางโดรน ไอ้นั่นก็ได้ คุณวางด้านหลังก็ได้ หรือหรือถ้าคุณเจ๋งพอ คุณก็ยิงทะลุตึกมันไปเลยก็ได้ครับ ถ้าคุณแม่นนะ แต่ซึ่งมันยากมากนะ มันต้องมีตัวสแกนนะครับ คลิปนี้คงประมาณนี้แล้วกันนะ เออ นี่กูมาบอกความลับอะไรเปล่าวะ <laughs> อย่างนี้ถ้าใครมาดูคลิปผมนี่ มึงไม่ต้องวางหลังไอ้นี่เหรอ มันจะยิงยากขึ้นหรือเปล่าวะ โอเค ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ คงไม่มีอะไรมากนะ ก็ผม MidtionG ครับ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ ชอบกดไลค์
Optical camo deactivated.
subscribe นะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับล้างไม้ล้างมือสะอาดอยู่สามสุขภาพเวลาเมื่อช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ เดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุ ครับผม MidtionG ครับ กราบสวัสดีครับ ไปละ
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.